อ่าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามและครับส้ม คลิปบคอนพาลุยมื้อนี้ก็ได้เดินทางเข้าป่าแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวนี้ก็ไปกับทีมงานเขา เจชาเพิ่น
สบายดี
แล้วก็ทั้งทิศชอนแน่นี่ แล้วก็อีเพื่ออยู่
สำคัญ
สาวคันแล้วก็บ่พัด เพิ่นไปตักน้ำอยู่ ตอนนี้ก็ยังท่าเขาอยู่พี่น้องเอ้ย เอาน้ำ จิตบ้านไปไปเที่ยวนี้ก็ได้ ถ้าถ้าติดตามพี่น้องเอ้ยว่า สิมานหรือบ่ไปกับทีมนี้นะ แต่บางคนก็ไม่ได้ขึ้นเฮิงละ ช่วงนี้ก็ได้ เพราะว่าการเกี่ยวข้าวตัวนี้ก็แล้วเข้าแล้วน้ำแล้วก็จะได้เข้าป่า คือเก่าตามเคย มาทีมงาน ไปไปนี่ ลุยต่อ มาครบแล้วทีมงานก็ได้
แม่อันรุ่นอัน เอาเอาเข้ามาอัด แย่งเขามาปั่น
น้ำนี่ก็แห้งมาเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ขึ้นมาหึงนะน้ำไม่จนแห้ง ตั้งกระจักหญ้าจำเลยเราไปนี่ก็เลย ส่วนทีมนี้ยาง <laughs> ยางเอาเด้อ ไปท่าอยู่พุ่นละ วันพักพุ่นละ โอ้ เยียบ โอ้สายลุย ไว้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 ป้าได้ นี่ค่อยก็จะได้ขับรถเป็นบ่ชอนเป็นก้อนพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ขึ้นไปหาอยู่หากินคือเดียว แต่ว่าไปไม่ได้ค่าทีมงานเราได้ชุกซอย ในทีมงานเราไปไปนี่ เพื่อก็เคยฆ่าเชื่อพี่น้องเอ้ย โอ้ฟันนั่นก็ขายเลย เรียบร้อยมาแล้วบ่ เอาเด้อ วิทย์แล้วพี่น้องเอ้ยคันนั้นก็ได้
อ้าวตีนยังตีนยังแล้ว ไปคอนไม่ได้ อู้สภาพ
ยังนู่นขึ้นมาอย่างนี้ ได้ คืนรถเท่านั้น มาลูก ได้กันเลยยังคิดกันเนี่ยรถ งามก็ได้เออจะมอยจะมอยให้รัดก็ล้นเลย
ว่าทางที่นั้นเนาะนั้นอาย
สนุกจนได้แล้วอย่าแล้วเลขสามตลอดเลย
เออ
ว่าแบบนี้ไม่ต้องทุกข์
นี่ก็ถอยก็ได้
ถอยแล้ว
โอ้
บ่ยอมขึ้น
มันตกดีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ป้าป้าป้าเดี๋ยวซอยเดี๋ยวขึ้นมานี่อ่ะ
รุ่นนั้นมันมันเปิดอะไรทางมันนะ เด้อเด้อลำเด้อลำเด้อ
โหโหโห โหแล้วแม่ ลุย เล็กซี่เด้อ
ตอนแข็งมันต้องได้ ตอนนี้ก็ได้มาฮอดที่พักแล้วพี่น้องเอ้ย จุดที่เราพักก็คือแกงน้ำเต้า บุคคลก็บ่เคยมาจากเทื่อแถวนี้ มาเทื่อนี้ก็เทื่อตะบิด มาฮอดก็จะได้หาเฮ็ดกินกินข้าวจิก่อนเฮ็ดกินเพื่อบัดนี้
นี่แล้วนะตำอันนั้น
ตัวถ้ำ
ตัวถ้ำ
เออ
ตำโถ
ใช้เฮ็ดกินตับโถพี่น้องเอ้ย เออตำหุ่งอีวะนะ
อาหารอันนั้นเท่าได้
หมูตอน
อาหารจำเป็น
ปั้นทุน
ปั้นทุน
ของกินเฮาก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยตำหุ่งมี มะเขือผักครบมื้อนี้เนาะ บ้า
มือแรกแข่งมา
มาน้ำพริกนี้นี่ผักครบเลยได้อพี่น้องเอ้ย นี่คือบุคคลไปเลย มามานี่กินข้าวนำกันก่อนพี่ทุกคนเลยข้าวอย่าไปหาด้านแรง
มือก่อนเด้อ
เขาเลยค่ะ อืม
กองคอยของพ่อของแล้วมือ ฮะ
เดี๋ยว
เรื่องอะไรไม่รู้
ผมไม่แข็ง
ตัวเขาก็ปุด
ผมจะร้อง
เดี๋ยวไปมาเหรอ
เรื่องมีจะคิ้ว กลมปลาไฟติดกิ้ว มีแต่ยาหลังมันยาติดนั่นน่ะ มีปอดเลยแถวนี้
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็จะได้ไปหาลัดแรงเลยเฮาบัดนี้ทุกคนเลย ชวน จูผู้หญิงก็ไปหาคิดเบ็ดอยู่คือๆนี่แคมห้วยนี่ ชวนบ่พัดเพิ่นก็ไปเชื่อกับ ชวนบุคคลที่สอนนี่ก็ สิได้ไปหาเลาะหาเบิ่งหมู่ซะก่อนทุกคนเลย เพราะว่าไม่ได้มาหึงละ ก็ถ้าติดตามไปลุ้นนำกันเลยว่าเฮาสิ พบมันหรือบ่นะตอนนี้เฮาก็พร้อมลุยแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ได้มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เดินทางมาฮอดที่พักเลย
เอามาแต่หกงั้นว่า
ตั้งทีมงานก็ได้มาหมดทุกคนละ ได้เพื่อเฮาไปกินมื้อนี้
เด้นี่
ป่าบ่ ชวนบุคคลกับวิมานเลยพี่น้องเอ้ย อืม
ตัวไหนมัน
โอ้ปรากฏถึงมาโลด อ๋อทุกคนผม ช้าๆเพิ่นไปคิดเบ็ด ปรากฏถือปรากฏทั้งหมด จะได้กินปลาแล้วมันนี่เนาะ
เออเฮ็ดปิ้งเลยตำไปโทษแล้ว
เออ กินหญ้ากินข้าวกินน้ำหญ้าก็จะได้ไปก้านต่ออีกทุกคนเลย
ปิ้งบอกหรือต้ม
เลาะบงเขตมะนาวพุ่นละ
เฮา
มันเถอะมันห้อง
อยู่เมืองไทย
ว่าไม่ได้
เราไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิว่าชื่อเฮา
มีมีเดียวอ่ะ
<laughs> กับได้จะกินนิ้ว
ตัดหนึ่ง
เอาตัวเลยจ้ะ
เอาอ้อเอาอ้อคนเอามาอ้อ
เลือกแกงเอาบ่นะ
ฮะ
แกงเอาบ่
โอ้หมดชม
อืมแกงแกงแล้วก็ปิ้งน้ำ
หมดชมมาเด้ออันนี้
ตัวนี้นะปิ้งไปเลยเด้อ
ตัวนี้เอาปิ้งเอาบ่
เนาะ
ใหญ่ปีง
เออ
ปิ้งกับปิ้งจ้ะ
มันแซ่บ
ตัวน้อยแกงเอาเว้ย
โอ้มีดอันนี้ขูดเฉอะเฮ็ดแนวเด้
บีบีอันนั้นก็อย่าบคอนะเฮาอันนั้นเอาติ
เออเอาเกล็ดมันเนาะเอาเกล็ดมันไม่แซ่บได้บ่
เอาปิ้งเอาติ
ไม่เลิกปีงบ่เอามือจะใส่เลย
นี่เจ้าไส้เลยนี่
มาคอยนาทีไปเนี่ย
อันนี้ปะน้อยเนี่ย
ไปเลยไป
บีบขี้ใส่
เชื่อมาคิดได้ซะ ตำเจียวก็
ไปปีง
เลย
ปีงบ่ที่เรามี
พาดิ อันตัวเยอะนี่ปิ้งบอกว่าสอน
อืม ปิ้ง
ตัวเยอะปิ้งเนาะ
มันนะตาย
นั่งมองหน้ากัน
อ้าว
ว่าได้แต่บางคำเนาะ
เดี๋ยวนี่ตำพวกนี้ตำเประพวกนี้
พี่เด้อ
พวกนี้นะ
เออเขาตำอันนั้นนั่นเด้ตำมะฮุ่งนั่นเด้
ต่ำมะม่วง
เออ
ใช่เอาขันไป
ไม่เอา ปาดนะ
นี่แบบนี้
โอ้
อุ้ยมันอันนี้
มันบ่ปวดมัน
<laughs> ไปจอน จอน
ผงมันอยู่ทิ่มเนี่ยผงมันแกงแล้วแซ่บใส่
อันนี้นะ
ปิ้งบ่ปรากฏนี่นะ
เออพี่
บนาอันนี้นะ
ตัวนี้สองตัวนะพี่
อันนี้นะนะ
เอามันกินใช่เดินมา
อย่าอย่ากินก็อย่ากินตัวใหญ่
นะ อัน
<laughs>
เออ
นี้นะบ่
ปิ้งอันนี้มันว่าจะแกงตัวใหญ่มันจะเป็นทอนค่ะ
มีบ่มาคิดดิบกัน
แล้วก็เศษนั่น
มีแต่มากินข้าวแหละ
พี่ไปเอาเลยไปแรกไปเอาเนาะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
โจรนี่
ส่วนอันนั้นนะส่วนมะแตงนะ
เออ เออ ลายเท่าไหร่
เอาพวกผู้นะ
ตัวแตงเลยนะ
แต่ในผู้สองเลย
อยู่อยู่ป่าก็มีสวนแตง
เออ มีล่ะเอามาปลูกแมน
อืม
แต่พอเตาใจเย็นดิ
แต่งให้ฟาดใหญ่
ขึ้นใจจะได้คิดเบ็ดอันปลาดุกปลากดตัวใหญ่อย่างนี้ได้วันเลย ไอ้กว่าอีและหมูป่านะ <laughs> ความขึ้นใจ
มันตายแล้วนะ
มันนะ เชื่อจังน้อยผมคิดนี้จะคนอายุนะโลบเดียวนุ้ย
ควายสิบหก
ว้าโต
ฮะ
ควายสิบหก
จักปีแล้ววันจักปี
คอยสิบสี่คอย
เฮ้อ
วันนะ
สามสิบ สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด คอยชอบแปด
นี่
คอยสิบสี่
ห้าสิบปลายละ
โอ้ยคันโลภหมดนี่จะ
ร้อยหนึ่งเอาว่าร้อยหนึ่ง
กินไม่ได้กินไม่ได้
ร้อยปลายเนาะ เอาเชื่อร้อยปลายน้อยพ่อผมคิดกะ
น่าจะปัดอะไรน่าจะไม่ได้ไหน
อ้าว มัดถุงนะถุงมันมีฮอตร้อยคนตัด
เดี๋ยวค่อยตั้งเงี้ยเงยเจ้าปัดก็ได้
ไปเนี่ยมาคิดนั่นลายนี่มาคิดมาคิดดิบนะเพชรแต่มาคิดว่าใน
อีเจ็บ ส่วนนะอันเหยียบเอานะเจ็บ
ชิเริ่มมาดอนไปเชื่อละ
หยิบเอาเจ็บดอก
เจ็บผู้ให้อีหลีเลยเอ้า แต่ว่าจะเจ็บ
กูไปขอคุบ
ไปไปเชิญ
นี่เขาเอาดิ
เชิญโคก
พอบ่
มาที่คุบ
พอละมันกินห้าวเนาะได้มันกินดิบจะคักแล้วนี่
ตั้งโฮ
เอาทงไปเชื่อมาคิดในลายเนี่ยไป
เว้าคือมันละยั่ง
หลายด้วย
เอาจง
ยังไปเชื่อยังคิดเปิดเฮามาแต่หึงนี่ก็เต็ก
มาคิดอันมาคิดอันนั้นนะบ่มาคิดว่ามามาคิดหน้านะบ่
ฮะ
อยู่ว่ามาคิดเวทนะ
เนี่ยคิดเวทมันคิดตุยนั่น
มาคิดมาคิดบ้านเฮานะ
อืมคิดกลมๆลงคิดไม่แม่นคิดคือบ่ทางวันไหน
คิดแล้ว
หาเพชรถ้าได้คิดนั่นไง
คิดไพ่แล้ว
ใช่นะบ่
อืม
ยังไงไม่เรื่องด้วย
มือที่ไม่ได้เรื่องยาวจริง
เขาเกตกับเขาไม่เฮามาดอกทางนั้น
เล่นได้
เฮาไปแฮนแล้วก็ไปการลัดมอเชนองแฮนแล้วก็
มีวิธีชื่อดอกมีวิ
มอเชดานพุ่นเลย
เรียบร้อย
ปีปี
เดี๋ยวเดี๋ยวจังคอยทายหั่นกับอันนั้นเนาะ
ไปทอดรถเป็นนะ
ไปทอดสดใส่ตัวดู
เบิ่งมันเป็นดาว
ปีกแน่ปลาก็ได้
ตัวใหญ่
ปีกแน่แกงแน่
ตัวใหญ่นี่แกงตัวนึง
โอ้
นี่
ปรากฏทุกคนเลยบางใหญ่เลยตัวนึงนะ
<laughs>
ช้ำแขนนี่
จำบ่
ช้ำเลยนะโห
สองตัวน่าจะครึ่งโล
แต่ละมันเนาะ
มันล่ะ
ไม่เป็นปลา
แซ่บแล้ว
มาตามที่ปลา
กินมื้อเช้ายังแซ่บเลย
กินอย่างปลาหมูลำ
พี่ผัดไม่ใช่กระเทียมนี่บอก
เริ่มไปจะจะเกิดดิ
จะเกลือบอก
เจอเจอ
ทันไหม
เหยียบหน้าค่อยเลย คือว่าขาวก็ได้นะ
เน้นเอ็ดแบบนี้นะ
หืม
แต่คนนั้นน่ะมันเตาะไผ่
เอ็ดเจ็มก่อนนะ เจ็มก่อนนะ
เขาก็โทษ
เจ็มบ่มันแซ่บ
เหยียบหน้า ยุกหน้ามัน
จุกแล้วล็อกเมข้างนี้เชือกกระเจไม่ข้างนี้
เทียมมันนั้นไว้บอก
ล็อกล็อกล็อกหน้าจอแล้วก็จุกมันอย่างเงี้ย
เพื่อบีซีมันจะติด
ล็อกเชือกกระเจมันแล้ว
มีได้อันเจ็มมัน
นั่นน่ะตัวมันลง
นี่บอก
ปะเจ็มปลาซอยเดียว ถ่ายเอาไหม
ตั้งกล้อง
เพื่อพิมพ์มันจับกล้อง
เจ็บมาตัวใหญ่เลยกูเจอ
อืม
ขันขันเราเกยนะเทียมไหมนะ
โว้ยอ่ะ
โอ้ยบ่
เวลาเขาปีมันได้มา ว้าวพลาดแล้วเฮาไปชื่อกระปุ่นมากับอันนั้น ชื่อพักชื่อกระปุ่นอยู่มานะก้อย
เชื่อมปลาเชื่อมปลาปิ้ง
ปรากฏ โลนึงเนาะ
อะไรตัวนึง
เดี๋ยวจะดู
ใช่แล้วสี่บ่พัด
เสื้อผ้าเลย
เป็นสิบหกแล้วบ่
ไปหาสิบสี่ปี
เรื่องคอยอีก
แล้วใครจะปีแล้วค่ะ
สิบหก
ไปสิบปี
หาค้างหม้อปลาท่านเชื่ออยู่
เดี๋ยวเชื่อ
หม้อพดที่ก้อนยังเชื่อ
พูดกัน
พัดเลยมา ได้บ่
โอ้ยสองนาทีเป๊ะที่ได้คนแกงมากระลำนะ
กินเพื่อบา ไปตำเบิด
โบมันแซ่บมันแกงก็ต้อง
มากับ
ป่าที่มันกระลำโลด
มากับทีมผู้ชาววันป่านี่ครบหมดเขิงเนาะ
เยอะคนแกงก็ไม่ครับ
หาหา
คนครบแน่
ทาง ทางพักทางเพลอครบ มากับนายพรานต้องนายพรานใหญ่นายพรานต้องใหญ่ต้องต้องใหญ่ละ
กินแต่ชีน
จำแต่เจียว
แอนวะ เออกินแต่ชีนนะ
อืม นายพรานใหญ่ถึงหมดจำเจียวโอ้บ่รอด
ทำใหญ่จำแจ่วเสียซื้อเลย
โอ้ยงอมอปีนเดี๋ยวเนาะ
ปีนเข้าไป
จะไข่ปิ้งเลย
นี่นะอะไร
กินปลากด
มาเวทนี้จึงมาเพื่ออันยูรถอนวัดคบแข็งตัวยันขยันอยู่ข้างหน้า
อยู่สิเลอ
หายจ้อยเจ้ากัน มันว่าเรือก่อนว่างูเลย
แข็งนะดึงโชคดึง
ดึงช่วงคบแข็งรถ
ครบอยู่สิเลอนะ
แรก วันฆ่าเนี่ยมันตัดต้นไม้นี่
เออ
มาไปตอน
หมาขี้จะจ่อยเนาะหมาไง
จังเลย มาที่จ้อยๆนี่เห็นพอดียุบหนึ่ง
มันหิวเลยสอนเจ้ากระบี่เออเออมันกินข้าวแน่
แกงกระชุกเลยพี่น้องเอ้ย
จุกรถอยู่นั่นน่ะ
มันเปลี่ยนไก่ปิ้งแล้วแข็งอยู่นะ
แกงปลาเชปกาด แกงปลากด
ตามันไหลมันหิว
ส่วนปลาปิ้งก็
เห็นไหมมาเนี่ยเพื่อเป็นนว่ารูปพัดขยัน
ข้าว
เริ่มชุกแล้วล่ะ
ขยันอยู่ พอจนดีเลี้ยวไปมา
พอดีเลี้ยวเท่าชาวคันชาวคันนะชาวคันนาอยู่ปลาวิชุกก็ได้
โอ้ยน้ำมันปิดน้ำมันแน่ค่ะ
อ้าวตัว
เต้นแวบๆอยู่
มันขนาดเลย ปลา
มันเนี่ยปรากฏเนี่ยมันอะไรที่มันทอง
อืมปลากดยำนี่มันเลย ยำโดนหกจะมันไข่ยังมีมันเบลอเนาะ โอ้ตัวนั้นก็
งามนี่แหละป่ามัน เขาไม่ป่ามัน
อัดได้เร็วประเดะนะคะ
ชวนชาวคันด้วยก็ ตำมาโทตำแซ่บๆเด้อ
ตำหน่วยมันตำหน่วยมัน
ตำแซ่บๆเด้อ
แบบเวียน
<laughs>
อือหือ
เป็นไงเลย
แค่ไม่ได้
แซ่บขนาด
เบิ้งไปชิมเบิ้งไอ้ที่โตแล้วนี่
คมเลย
<laughs>
แค่ไม่ได้เปิดมันนะ
เออเมียนมันโตแล้ว
โถเท่าแล้วเนาะ
อืมครับครับ
เดี๋ยวอยู่ได้อยู่จำน้ำมัน
อืม อืมพอแล้วพอแล้ว
เรียกมาอ้อยอยู่เป็นตะแซ่บแห้งพี่น้อง
มืดว่า
อ่ะจับขอเพลงไม่จับแล้ว
มีปลา ยัง มาตาสิ
กินข้าวก็ร้องเพลงเลยค่ะ จักไหม แกงรวดเดี๋ยวค่อยขวาปิงตา ว้าย เอาเลยเป็นยังไง
ว้าย
ได้ชำนี้เราจะฆ่าโตนเนาะ
ไปยังว่าว
ได้ รูปเดียวนั้นได้แล้ว
โมแลตัวใหญ่นะ
จะผ่านตักจะบีเด้อตักจะแช่ด้วยจ้าเด้อ
เอ้าเป็นน้ำตักวะ
เออ
ไม่ได้เป็นน้ำปรุงวะ
มีเกี่ยว
เจียว
มีย่านเนาะคนตำแจ่วแซ่บอยู่แล้ว
มันยองเพิ่น มันยองเพิ่นคนตำแก้วแซ่บ
เอ อ น้ำเจียวนั่นแหละนะ
นี่ของกินเท่ากับพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ยปรากฏนั่นดิ
พร้อมเพิ่พร้อมเพิ่มว่าเขาว่านะมัน
มี มีแกงปลากด เชื่อผักกาดแล้วก็ มีตำมะโถแน่ แล้วก็ปิ้งปลา
พร้อมเพิ่เขาว่านะ
ผมจะไป
มีแมน
มาบัดนี้กินข้าวแรงนำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พร้อมสาวบ่พร้อมขนาดเข้าไหม้เข้าหน้าได้หากันกิน
พัดโบงพัด
ได้กินทำเรียกอะโน
เลย
ที่เราได้เส้นมานะ
เช่นกระปุน
กระปุน
ได้เอ็ดอันนั้นบ่
อันนี้
มีเคยเอ็ดบ่
เห็นละ
ฮะ
เห็นละ
เอ็ดบ่
อ๋อได้กินแล้วก็
นี่จำแล้ววะนะ
นี่แกงปลา
วันจำอยู่
เดี๋ยวจำก่อน
เพิ่มลงมือ
จำอันแซ่บๆเพราะว่าถ้าจะได้มันมา
เอ็ดแล้วนะ
ห่างไว้เข้า
กินข้าวรอบสอง
อือหือ
มีแต่ของดีๆ
อย่าตามมันหูนะแซ่บรส
แซ่บขนาดเลย
แซ่บอยู่แต่ว่าแค่กิน
แพ้พี่
เอ้ากับเยอะอยู่มันแก่
นั่นนะมันก็ยืนกินเองนะ
เจ้าละเอามันแก่
ไปเด้อเลยแกงปลาเฮาเนี่ย
อันนี้กิน
อร่อย
มันต้องอร่อยอยู่แล้วนี่ค่ะคันยึดตอนแล้ว นี่หางมัน
หางมัน
แต่สามีเอาหางมันเอากลางมัน มันจะง่าย
ถูไปเลยขโมย
มาหาเบียนไปซื้อ
โอ้เพื่อนเพื่อจะได้เอา มันนะ
มากับนายพรานน้ำมาเนี่ย
อืม
มันปลา
อืมนายพรานปลาเพิ่ง แล้วก็ชาวขัน
เข้าอันนี้
ตำมะโถชาวขัน
อันนี้นะในพันหนึ่งค่ะ
เผาเผาบอล
ในพันหนึ่งค่ะ
มากับแมคโครเนาะ
อืมอืม
เป็น
มาทะเลกับพาบอล รักแมวป่ะ
เปียงปลากด หมดหันเลยเนาะมันเลยเนาะ
อืม ดิม แซ่บจำเรื่องหยาดเดียวอยู่ดิ
กินข้าวอิ่มมึงน้ำหลายหลังแล้วไม่อร่อย
ไรล่ะ
มันงามไวอยู่ดีนะมันงาม
เนี่ยบ่ได้หาแม่นี่
กูดังดีอะไรต้องงาม
หมดบ่
เทนี่แหละโอ้ยกสองบัดนี้
เอ๊ะก็เต็มเทนกับเต็มเลย
บีเอาหมดด้วยเนาะยามันจะอิ่มแล้วเนี่ย
อืม อืม
อืม
เชิญยกสองอีบัดนี่
พอละ ไว้ปั้นรุ่นเสา
หาไม้เขาแซ่บเชียงเมงเนาะ
อืม
มาป่า
กินมือละคาบมันนี่
เมื่อข้ามมาเชื่อกินลาบตันมานะ
โอ้นักแข่งนี่ก็ไม่ได้มีมีแต่หญ้าทั้งเม็ด <laughs> นาดเลย
เพราะอีกันมันจะมักมัน
ยังเป็นวัดอยู่ได้
มีแต่หญ้าโคตรไม่โลด
กูจองบุกสงกรานต์เลยนะ
อืมปลาลูก
เขาแรง
โอ้มันไว้ทำไม เอาไปนั่นโมมานะ
หมดละ
เอาบอลบอก
เอาผู้สาว
ไปเพิ่มมา
เข้าก็ยอม
ยานผ่านเพิ่มมาอยู่นะ
แล้วเราบอกสุโขก
หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ วันนี้เราก็จะได้ออกไปหาการซะก่อนทุกคนเลยบัดนี้
นั่นน่ะพัดนั่นเนี่ย
ไปกับบอชอนสองคน ถ้ารุ่นต่ออีกพี่น้องเอ้ยป่ะนี่ ทีนี้ก็ได้พอเมนพี่น้องเอ้ย ก็ไปได้ยิงมันช้ำ เอาไปยิงจะ มีท่านได้ยิงมัน เล่นแต่ตัดไป ต่อ หายน่ารถ เมนตัวใหญ่หนึ่ง ฮะเล่นตัวต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยป่ะนี่ ตอนนี้ก็ได้เลาะมาฮอดที่พักแล้วพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานเราก็พาเที่ยวนอนไปละ บ่เจชาเพิ่นนอนตอนนี้ก็ได้ ส่วน เขาประพัดเพิ่นก็อยู่ผู้ เอา สรุปแล้วแล้วก็ไม่ได้เพิ่นเลยในนกเขาตัวนึงไปการกันนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามและรับชมพบกันใหม่ในมื้ออื่นเช้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย